หนูได้นั่งเรือ
อ่าวันนี้เราจะ
กระจายโอ้ยมันจะเปียกรองเท้าหนูไหมอะ
นั่งเรือ
เราจะเข้าถ้ำพระนะครับ
เปียกแล้วอันนี้เปียกแล้วนี่
เข้าถ้ำพระกันนะครับ
อุ้ยมีหอดปลานี่นี่
ขอโทษนะโอ้ยรองเท้าหนูเปียกแล้วอะ
โอเค ฮะ เราจะเข้าถ้ำพระกันนะครับ
พอดีวะ
อ่า
เอาหัวเรือจะตี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้อีกหัวเรือได้อีกพะนะเพิ่นว่า
ฮะ
หัวเรือได้อีกเนี้ยไปอีก
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำมันมันไอ้นี่อะค่ะ
น้ำมันนองใช่ไหม
นั่งนั่งหน้าไปก่อน
โอเคนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีปลาด้วย
มีปลา
ไหมอย่าให้กระเถิบเลยกลัวตกนะคะ
ไปสิ
เออหนูกลัวตกหนูกลัว
โอ้ ตกไปไหนเลยเนี่ย
มันจะตกนี่แหละเดี๋ยวเรือมันเสียสูง
น้ำลึกบ่ครับอืมลึกนะ
โอ้โห ถ้ำสวยงามมากนะครับ อันนี้ถ้ำพระนะครับเดี๋ยวเราขี่เรือเข้าไปในถ้ำนะครับเนาะ โอเคนะครับ อืม
ขออนุญาตถ่ายรูปเลยบ่นี่
ดูนะครับ อืม ถ้ำนะครับดูถ้ำนะครับ วันนี้เราขี่เรือเข้าไปถ้ำนะครับ ขี่เรือเข้าไปในถ้ำ เห็นนะครับ พวกเราจะขี่เรือเข้ามาในถ้ำนะครับ อันนี้นะ มาเห็นเลย ที่นี่ถ้ำพระนะครับเด้อ ถ้ำพระถ้ำพระนะครับ อ่า
เอียง
อืม นะครับมีปลานะครับน้ำปลา
ปลาเต็มอยู่
มีปลาน้ำใสเย็นเลยนะครับ สวยงามนะครับสวยงาม
เขาทำ
เออเขาทำครับเขาทำนะเขาทำที่
เขาทำจ้า ใส
ทำพระที่
พี่ลงถ่ายนะ
ท่าแขก
ท่าแขก แขวงคำม่วน
อยากเล่นได้ไหม
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับประเทศลาวนะครับเด้อ
ดูสิน้ำมัน
พี่น้องชาวไทยเฮานะครับ
เนี่ยน้ำใสแล้ว
เนาะ
น้ำใส
เย็นด้วยเย็นจังเลย
น้ำใสนะใสนะครับดูนะครับ
เย็นมากเลย
ข้างล่างน้ำใสนะ
น้ำในแช่ตู้เย็น
น้ำใส
อืม โอ้เข้าไปลึกเลยนะครับนี่นะ
น้ำใสไหลเย็นเห็น
อืม โอเคนะครับ
มัดหลังมา
เย็นดี
อื
ชื่นใจละ แค่นี้เหรอคะ
ยัง
ยังครับยังร้อยเมตรครับร้อยเมตรครับ
อ๋อ ไปได้อีกเหรอ
ไปได้อีกครับไปได้อีกโอ้ มีตรงนี้เป็นผงนะครับโอ้เขาทางนี้ก็มีคือกัน อ๋อทางด้านนี้ก็จะมีนะครับโอ้ลึกตรงนั้นอีกโอ้ตรงนี้ก็มี อืมเป็นถ้ำนะครับ
ตัวเกิดมามันก็สิเห็นนี่ล่ะ
โอ้ข้างหัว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 ข้างบนก็มีนะครับนั่น
หัวหัว
หัวหัวหัวโอ
น้ำไม่ได้จำจริง
้ อ่าอ่าอ่าข้างบนหัวก็มี
น้ำเย็นมาก
ไม่มาไม่เห็นนะครับนี่
เอาก็ไม่เห็น
ดูที่
เราจะมาก็ไม่เห็นสิคะ
อัศจรรย์
ดูที่
อัศจรรย์จริงๆเลย
<laughs> ดูที่ปากถ้ำไม่เห็นเห็นแต่
โอ้น้ำหยดน้ำหยด
น้ำหยดน้ำหยดน้ำย้อยน้ำย้อย
ปาก ต้องเข้ามาด้านในนะครับ
มันย้อยลงมาตามหิน
อืม
ดูพี่ดูสวยมาก
หินปูน
ธรรมชาติเนาะ
อายาถือ
ธรรมศาสตร์สารนะครับเนาะจิตรกรนะครับเนาะ
อายา ส่องส่องไฟไป
ความสวยงามของธรรมชาติเฮานะครับเนาะ
ไปไปไปนะถ่ายรูป
ส่อง ช่วยส่อง
ถ่ายพี่ไม่โอมันของผม
สวยสวยมาก
อ
ป้า
ื
โถน้ำ
ม
อ่ะ อ่ะ
อืมดูที่ข้างบน
ถ่ายวิดีโออะไรอยู่
เป็นหินงอกหินย้อยนะ
ถ่ายรูปได้
ขอขออนุญาตเด้อ
เดี๋ยวไปถ่ายตรงสว่างใช่ไหมคะ
ขออนุญาตเจ้าถิ่นเจ้าฐานนะครับ
ขออนุญาตนะเจ้าที่เจ้าทางลูกหลานไม่เอาอะไรไป
ผู้รักษา
ถามถามถามที่มันต้องสูง
ผู้รักษา
มาเที่ยวดูเพื่อเที่ยวชมเฉ
อย่า
มาเที่ยวชมมากราบสักการะ
ยๆ
ทางนี้
บูชานะครับเด้อเจ้าถิ่นเจ้าฐานก็ได้ลูกหลานมา
ไม่หยิบไม่จับอะไรไป
ไป
แต่พุ่นละมาแต่ฝั่งไทยพุ่นละ
ติดมือไปเลย เจ้าที่เจ้าทาง
มาเยี่ยมมายามมากราบมาไหว้มาคารวะนะครับ
เอา
มาแต่ทางคน
บ่ได้มาลบหลู่ดู
เห็นไหมดู
ละเลย
หมิ่นหยังครับผม
ในรูปที่ถ้าไม่เห็นก็ไม่ไม่
มาแต่ทางไหนคนละเด้อ
มาด้วยความ
นี่ไง
ฮักความแพง
เจ้าที่เจ้าทางลูกหลานมา
อืมขอพรจงปกปักรักษาญาติพี่ที่น้อง
ส่งมาเยี่ยม
มวลมนุษย์ของข้าพเจ้า
อันนี้เหมือนปลาเนาะก็ลงมาเนี่ย
ให้อยู่ดีไม่แห้งนะครับเด้อ
ไหน
เนี่ยเนี่ย
ปลาทำไมหิน
อืม
ก็นั่นแหละดูรูปร่างเหมือนปลาเลย
หินย้อย
อืม ไม่มาก็ไม่เห็นจริงๆแล้วนี่นะ โอ้ย
<laughs> ถูกต้องเลยค่ะ ไม่เสียเที่ยวเลยเนี่ย
จะเก็บภาพไปฝากพี่ข้างนอกข้างนอกที่ไม่ได้มานะครับ
มันไม่ได้ล้างเลย
เอ้ยปลาพี่ไม่ว่างู
โอเคนะครับ
อันนี้เป็น
โอเค
ภายในถ้ำพระนะครับ อันนี้นั่งเรือชมถ้ำ
โอ้โห
บรรยากาศเย็นจะเยือก
โอ้จะสุดแล้วได้บัดเนี่ย
เย็นสบายค่ะ
สุดแล้วสุดแล้วโอ้ตรงนั้นขึ้นสูง
น้ำเย็น
อ
ธรรมชาติ
นี่ป้
ืม
สวยงาม
าตัวมันงามคักปลาน่ะ
นะฮะ
น้ำเย็นเหมือนกับอยู่ในตู้เย็นเลย
โอ้นะครับน้องป่านะ
อืม
โอ้ยมีน้ำที่ไหนมีปลาที่นั่นเนาะขนาดอยู่ในถ้ำในเขา
โอ้สุดแล้วครับสุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว สุดถ้ำแล้วสุดถ้ำแล้ว
ธรรมชาติ
เอาเขาขึ้นมายังไงวิปลา
พอคุยขึ้นมา
อืม อ
จากทุ่งนานั่นแหละ
ืม
เนาะเวลาฝนตกมันไหลย้อนนะเนาะ
ไม่ใช่มันเขาเป็นปลาอยู่ที่นี่ปลาอยู่ที่นี่
อืม
เอาเห
อ่า
สุด
รอ
อยู่แต่เก่า
แล้วสุดแล้ว
อืม
นะครับสุดแค่นี้นะครับ
ก็ออกแม่แพ้ลูกเนาะ
อ๋อถ้ำก็จะเป็นดินนะครับในดินก็ พังลงมานะครับเนาะเป็นดินธรรมชาตินะฮะ
ปลาเลื่อนไป
เป็นสุดถ้ำแล้วนะครับเนาะ
ใช่แล้ว อย่ากระยุกกระหยิกกันนะ
อืมครับก็อยู่ในการสงบนิ่ง
ไม่ตาทศไม่เคยนั่งเรือจะขืนแล้วเรือมันจะล่มไง
สมัยเป็นเด็กๆก็นั่งเรืออย่างนี้แหละไปโรงเรียน
<laughs> อืม
เป็นคนพาย
โอ้ยของแมน
มาให้น้องๆ
เพิ่นอยู่กับเรือของแมนฉันแต่ว่าเพิ่นนั่งเฉยๆ
เอาปิดยังไงคุณพี่ปิดไม่เป็น
ให้น้องเป็นคนนั่งพายไปแล้วก็ขึ้นต่อเลย เรือขึ้นต่อโอ้ยเดี๋ยวลงโยกเลย
อืม ตอนนี้ก็จะเป็นหนหลังหนก้นแล้วครับนี่
ทางมาข้างล่างเนาะ
ต่อไปก็จะ
อ๋อยังยังกลับไม่ได้
มันกลับอะไร ได้ระยะ
อ๋อที่ว่าถอยหลังกลับ เป็นแสนแล้ว
อ่ะ ถ้ำนะครับอันนี้ถ้ำ
โอ้ฟ้ายังมาก
ถ้ำพระนะครับดูนะฮะ ข้างในตอนนี้เราจะกลับนะฮะ เราจะถอยหลังออกไปแล้วนะครับ นี่ข้างในสุดเขามาสุดนะครับเขามาสุดแล้วนะครับเด้อ
ยา
จ้า
พวกนี้สูงสูง
แต่มันกลนกลับแล้ว
เกี่ยวงามเลย
อืมโหสวยอ่ะสวยอ่ะ
อื ม
เกี่ยวกับนี่
เกลือคือมะขาม
อีเกีย
อีกอย่างแล้วครับ
อีเกียอีเกีย อีบิง อีเกียอีบิง
เกี่ยวจริงๆ
ไม่ปกไม่ผิดหวังเลยเนาะ
ภาษา ภาษาไทยเอ็นอีบิง
พี่ ถ่ายไปถ่ายไปไป
อ้าว ถ่ายอยู่ถ่ายถ่ายที่
ถ่ายข้างบนอ่ะ
ก็ข้างบนไงนี่ไม่แตะเลยถ่าย
โอ้สวยว่ะ
ดูนะครับรอบๆนะครับ
แต่มันดูไม่
อ่า
แต่มันไม่มันไม่แจ้งเท่าไหร่
มันไม่สว่าง
เออไฟมันไม่สว่าง
ใช่มันก็เลยเป็นเป็นหย่อมหย่อม
ก็จะให้ดูข้างบนเรื่อยๆนะครับข้างบนนะครับ มุมสูงมุมสูง
โอ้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 
โอเคโอเค
อะไรนะ
นี่นี่นี่ตรงนี้นี่ยาย
โอ้โหสวยงามสวยงามตรงนี้ สวยงามสวยงาม
เออนี่สวยว่ะ
เห็นไหมครับมุมสวยงามนะครับ อ่า
พอแล้ว
วันนี้เรามาเที่ยวกับสุดออนทัวร์นะครับ
ทำ
สุดออนทัวร์มาหกสิบ
สวยมากเนาะ
สี่สิบกว่าคนนะครับวันนี้
ขอขอกระมังข้างน้ำข้างหน้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
เอามาจะตักน้ำออกค่ะเพราะว่า
โอ้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใช่มันจะเปียกรองเท้าหนู
ทางนี้เปียกหมด
โยนมาเลยค่ะ
ทางนี้เปียกหมดเลยเอ้ยขอโทษที
โอ้ยไม่ได้ค่ะ มันมันมันขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ ไม่ได้แล้วจ้ะ
ขยับไปเอาสิ
เออหนูกลัว
อยากขยับอะไร
<laughs> ไม่กล้าขยับ
นะครับเราจะเดินทางกลับนะครับ ออกไปแล้วนะครับค่อยๆออกไป
เนี่ยเมื่อกี้มามันยังไม่ท่วมเลย
ธรรมดามันก็รั่วบ้างละเรือมัน
เออ มามาเอากระมังมากระมังมานี่
เอากระมังเกี่ยออกเกี่ยออก
มันไม่ใช่
กระมังมันไม่มาหาหนูอ่ะ
เกี่ยน้ำออกเกี่ยน้ำออก
ขยับไปเอาสิ ขยับไป
นะ
เรานั่นแหละ
โอเคนะครับ
ไม่ตกละไม่ตกละข้างหน้า
อันนี้ถ้ำนะฮะ
โอ้ยเนาะ
ถ้ำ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 
แต่ยัง
ได้แล้ว
เออ
นี่ไงตอนเข้ามามันยังไม่เต็มเลย เอารองเท้าจะต้องใส่อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้
ใส่ใส่ไปเดี๋ยวมันก็แห้ง
มันเหม็น เดี๋ยวจะไปรำคาญคนอื่นเขา
น้ำน้ำลึกลึกเนาะ
ไม่ได้ถอด
ลึกครับ
ไม่ถ้าเขาอนุญาตให้เราว่ายเล่นน้ำก็น่าจะดีเนาะ
โอ้ยไปยังไม่ให้คุณไป
ต้องไปคุณครับอยู่วังเวียง
เนาะถ้าถ้าเล่นเนี่ยน้ำสกปรกแน่เลยเนาะ
อยู่วังเวียงอยู่
ใช่
ใครก็อยากเล่นใครก็อยาก
พุ่นที่มีให้เล่นนะครับผม
มันไม่ใช่ตื้นๆนะนี่ที่เราเห็นมันลึกอยู่นะตรงหัว
อืม
ใช่
ได้นะ ตรงหัวยังลึก
คือถ้ำนะครับเราจะออกไปแล้วนะครับ เราจะออกไปแล้ว
โอ้ยดีเนาะผู้นั่งข้างหน้าเลยภาพวิวสวยๆ
ว่ายน้ำเป็นไหม อยาก
<laughs> อ่าสุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยบัน
ว่ายน้ำเป็นไหม
ผมสุดยอดเลยครับผม
เอาเขาในกลุ่มป่ะจ้าเนี่ย
ครับแม่นครับผม
ว่าเป็นแต่ไม่ค่อยแข็งแรง
ผมจะลงในกลุ่มเลยปรากฏว่าตอนเขาเนี่ยผมบ่ได้ไหม
ว่ายได้อยู่
แม่น
กล้องผม
ยังไงเกียร์ว่าอะไร
บ่บ่ทำงานเลย ก็เลยเก็บตอนหลังมา
โอ้ ว่าไม่
โอ้บ่ผิดหวังอีหลี
โอเคนะครับ ไม่ผิดหวังครับคุ้มค่าคุ้มค่าไม่มาไม่เห็นนะครับเนาะ
ยอดจริงๆเลย ไม่มาไม่เห็น
ไม่มาไม่เห็นไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นจริงๆเออเป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งได้เข้ามา
เออ
แมนเยอะว่าผิดหวังอีหลีเด้
นะครับนะ คุ้มค่าคุ้มค่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ผิดหวัง
อันนี้คือจุดที่เฮาต้องมาได้ให้ได้นะครับเนาะ
ไปบ่มาเสียดายคักเด้
เสียดายเสียดายไม่ได้มามันไม่ได้มาทุกปีนะครับ
อ
ปีละครั้งก็ยังยากเลย อ่าครับอันนี้เฮามาว่าจักปียังมาเทื่อหนึ่ง มาก็ขอผ่านประตูนี้ถือว่า
ไปบอกฟังแล้วดีดีผู้ใดว่ามาสิเสียใจว่า
อ่า
โอ้ยดีคักแน่
ปากถ้ำปากถ้ำนะครับหน้าผลแสงแสงแจ้งสว่างใสคือปากถ้ำนะครับเนาะ
ผู้พายเรือเพิ่นก็สิได้รายได้ด้วยเนาะ
แม่นครับผม
เจ้าบ่มาเสียใจ
เพิ่นเติมระไดของเพิ่นนะครับเนาะ
ที่ทำนั่งนอนที่ทำนั่งนอนเลิกเลิกื
อ ม
เดี๋ยวก็สิพากันมาบัดนี้
อืม
สุดยอดเลย
โอ้ยัง ลูกค้ายังมีอีกนะลูกค้ายังมีอีกเลยนั่นน่ะ
สวยมากเลยค่ะ
ไม่ผิดหวัง
อ๋อไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
เย็นด้วย
เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่สี่คนสี่คน
จึงน้ำเย็น
อ่าโอเค
สี่คน
ผู้โดยสารสี่คนห้าห้าห้าอะไรวะ ยันได้ก็สมุดตัวอยู่นั้นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเสียวอยู่ที่ผู้นั่ง ผู้โดยสารห้าคนก็สี่คน
สี่
นับไว้เลยนะนะ
มาเลยดีดี สุดยอดเลยงี้เลยงี้เลย
มามา ชุดนำร่องไปมาแล้วครับน่าดูมากครับมามาครับมาครับ
งี้เลย สวยมากๆเลย
สวยสวยสวยครับไม่อยากพูดเลย
น้ำก็ใสมากเลย
อืม มาเถอะครับมาเถอะครับ
มีเกียร์ด้วย อะไรเกียร์
อีเกียสิ
มีเกียร์ด้วย
สุดยอดเลยจ้าสุดยอด
โอเคพอแล้วครับบัตรออกมาแล้วนะครับเนาะ
ปลาก็มีงามค่ะ
อืม
เย็นเย็น
อืมฮ
เย็นเหมือนในึตู้เย็นเลย
นะครับ
ว้าวอะไรเนี่ย
อะไร
ชุดชุดนำร่องชุดนำร่อง
น้ำร่องครับน้ำร่องมาแล้วครับ
ตาย
<laughs> บ่อยาก
ชุดนำร่อง
บ่อยากว่าบ่อยากว่าหน่วยนั้น <laughs> โอ้สวยงามนะครับนะ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ซุ่ม
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
นี่เลยไม่ผิดหวัง ลองดู
อ้าวคุ้มค่าคุ้มค่าครับงานนี้ อืมสวยจริงๆอืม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 
ข้างบนข้างบนก็สวย
หินงอกหินย้อย
เออ
เหมือนกับม่านเมฆ
อืมเห็นไหมครับ
แต่เรือ
นี่ครับคณะเรา
มีอาชีพเพิ่ม
นะคณะเรานะครับ
เขากลัวรองเท้าเปียก
คณะเราคณะเรานะครับ
น้ำมันก็ไม่อะไร
อืมคณะเราออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วนะครับคณะเราครับ โอเค
อย่าพาให้มุกไปขึ้นซะก่อน
อืม
บ่ายบ่ให้ลงดอก
ไม่ได้ลงสี่คน
<laughs> เอาครับผมมาไปแล้วครับชุดของเราก็เข้าถ้ำนะครับเป็นชุดที่สองนะครับ ไปเที่ยวถ้ำนะครับอ่าขอบคุณครับโชคดีครับ อ่ามีความสุขครับมีความสุขครับผมไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะครับไปครับไป เรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับเนาะ โอ้ยเสียดาย ตอนเข้าไปถ่ายวิดีโอว่าวิดีโอว่าทำงานโอ้ย ถ่ายเล่นซื่อๆวิดีโอมันค้าง